เข้าไม่ได้นะครับผม ทุกวันนี้ ศูนย์หกสาม เจ็ดเก้าหก สามเก้า นะครับโดนล็อก พี ยู เค นะครับยังไม่ไปทำประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ ศูนย์เก้าสาม สี่หกสาม นะครับผมก็คือสองเก้าแปดสามตัวนี้ก็โดนล็อกไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส เช่นกันนะครับ องค์นี้นะครับผมก็คือ องค์จักรพรรดิ นี่นะครับผม ขนมตุ๊บตับ นะครับเห็นไหมครับผม นี่นะผมขนมตุ๊บตับ นี่นะครับผม อันนี้คือถ่ายวิดีโอนะครับก็คือวันนี้วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับสองห้าหกแปดนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับปีหกเก้านะครับเลขสวยด้วยนะครับผม ชาววิไลนะครับผมต่อไปนะครับช่วงนี้ทมิฬนะครับ ช่วงสุดท้ายก็คือชาววิไลนะครับ เห็นไหมครับผมสวยนะครับ เห็นไหมครับผมนี่นะครับผม องค์จริงองค์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับผม เกศนะครับผมก็จะหักที่ปลายเกศเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเหมือนกันทุกประการกับองค์นางนวลนะครับเห็นไหมครับผมปลายเกศนะครับก็คือจะหักเช่นเดียวกันที่ปลายเกศ นี่นะครับผมเห็นไหมครับ บางคนเรียกนะครับก้นครกนะครับขนมตุ๊บตับนะขนมตุ๊บตับนะครับ ความรู้ใหม่นะครับก็คือพระที่มีอายุการสร้างนะครับตั้งแต่ร้อยกว่าปีขึ้นไปนะครับก็คือจะมีการตกผลึก นะครับผมผมได้เทียบในส่วนตัวของอ่า <coughs> จะมีพระผมมีอีกองค์หนึ่งก็คือจะเป็นพิมพ์เม็ดขนุน นะครับอันนั้นถือว่าเป็นยุคแรกนะครับของวัดระฆังเลยนะครับ เป็นพระ วัดระฆังนะครับก็คือ พิมพ์เม็ดขนุนปฏิมาภรณ์นะครับเนื้อก็คือจะตกผลึกแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าจะจะแกร่งเป็น นี่นะครับผมแต่อันนั้นเป็นยุคแรกนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นสี่เหลี่ยม นะครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับผมพระเปิ้มนะครับถือว่าเป็นพระที่มีอายุนะครับเป็นอันดับสองรองจากพระรอด นะครับรูปแบบการสร้างนะครับเขาน่าจะได้ดูรูปแบบนะครับในส่วนตัวของพระโบราณโบราณพระเก่าที่มีอายุก่อนหน้า แล้วก็นำมาสร้าง แต่ว่าเนื้อนะครับนี่เนื้อจะขึ้น ตกผลึกแบบนี้เลยนะครับสวยด้วยพิมพ์เม็ดขนุนนะครับองค์ใหญ่ แล้วมันจะมีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับคือผมเรียกว่าพิมพ์รุ่นนั้นก็คือจะเป็นสามเขาเรียกสามเจดีย์ นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแต่ว่าบิดๆนิดนึงนะครับแต่เนื้อจะแกร่งนะครับ นี่นะครับผม หนึ่งเดียวนะครับผม ผมเรียกตาลัญชกร นี่นะครับผมถ้าไม่สังเกตจริงๆไม่เห็นนะครับ นี่นะครับผมถ้าไม่สังเกตจริงๆไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม เห็นไหมครับผมชัดแจ๋ว สวยมากนะครับองค์นี้นะครับผมนี่นะครับผม ผมเรียกหลวงปู่เลยนะครับ หนึ่งเดียวนะครับก็คือ องค์จักรพรรดิ นี่นะครับผม เห็นไหมครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับคู่นะครับนี่คือองค์คู่แฝดนะครับ เห็นไหมครับผม อันนี้จะเอียงนิดๆนะครับ ดูด้านนี้นะครับผมดูด้านนี้นะครับ ตอนไฟนิดนึงโทษทีนะครับผม เห็นไหมครับสวยนะครับ นะครับผม นี่นะครับผม ผมเด่น หาญกล้านะครับหรือว่าโคตรเซียนนะครับแอนมังกรลับนะครับผมตอนนี้จะเปลี่ยนแล้วนะครับก็คือจะเป็น โอรสสวรรค์ นะครับผม อันนี้คือพิมพ์ใหญ่รุ่น องค์ใหญ่ล้วนๆนะครับพระในตำนานนะครับนี่นะครับผมเห็นไหมครับผม นี่นะครับผมมาคู่เลยนะครับ ต้อนรับปีหกเก้านะครับถือว่าปีนี้ทมิฬ นี่นะครับผม พอขั้นสุดท้ายก็คือชาววิไลนะครับผม ที่ตามประวัติสมเด็จพระจารย์โตได้ทำนายเอาไว้นะครับก็คือจะทำนายเป็นช่วงช่วงช่วงไว้นะครับ ช่วงนี้น่าจะถึงช่วงทมิฬนะครับผมแล้วจะมีอีกสองช่วงช่วงสุดท้ายก็คือชาววิไล แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คืออพูดนะครับก็คือจากความศรัทธานะครับโดยส่วนตัวของผมเอง นะครับ แต่